สวัสดีครับ สาลิกามาคุย Magpie Talk EP ห้าสิบสอง กับผม OffChainon ครับ มาคุยหลังเกมที่นิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับ แล้วก็จบลงไปด้วยผลเสมอแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์แบบที่เราน่าจะได้ สาม แต้มสุดๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมาชวนคุยครับ นั่นก็คือปัญหาของ VAR ตกลงแล้วเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ชวนมาแลกเปลี่ยนกันทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube สาลิกามาคุย Magpie Talk นะครับ คุณผู้ชมครับเรามาดู line up ของนิวคาสเซิลในเกมที่เจอกับพาเลซกันก่อนนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลเปลี่ยนแปลงแค่คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจากเกมก่อนหน้าที่แพ้ลิเวอร์พูลครับมีนิกโป๊ปทริปเปียร์ฟาเบนแชร์บอตแมนทาร์เก็ตโจวิลล็อกลองสตาฟโจลินตันอามิรอนอิซักแล้วก็เฟรเซอร์นะครับก็ถ้าดูจาก line up ที่ออกมาเนี่ยก็พอจะเดาใจเอ็ดดี้ฮาวได้นะครับว่าณตอนนี้เรามีคู่เซนเตอร์สองคู่ที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงก็คือแชร์คู่บอตแมนแล้วก็แดนเบิร์นคู่กับลาเซลนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นไปตามคาดเนื่องจากว่าเรายังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เยอะนะครับคีย์หลักของเราหายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอแลงแซงแม็กซิแมงคาร์ลัมวิลสันแล้วก็บรูโน่กิมาไรส์นะครับนี่คือทีมที่ดีที่สุดเท่าที่มีนะครับหลายคนเชียร์เอเลียตแอนเดอร์สันผมก็เชียร์ครับเอเลียตน่าจะได้ลงแทนโจวิลล็อกนะครับส่วนลองสตาฟในตำแหน่งนี้เนี่ยตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเราเสียเชลวี่ไปก่อนแล้วเสียบรูโน่ตามไปเหลือลองสตาฟคนเดียวที่พอจะเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงลองสตาฟต้องลงแต่ว่าเกมกับพาเลสลองสตาฟเองมีจังหวะจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้จบเกม ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันมีประเด็นหลายเรื่องให้พูดกันพอสมควรนะครับรายละเอียดในเกมเนี่ยผมคงไม่ไปลงรายละเอียดเยอะแล้วนะครับมันผ่านมาหลายวันแล้วสถิติหลังเกมเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยเรามีโอกาสในการทำประตูเยอะมากนะครับนิวคาสเซิลโฉมใหม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับอย่างเกมกับพาเลสจริงๆมันเป็นเกมที่สูสีมากๆเรามีโอกาสยิง ยี่สิบสาม ครั้งนะครับโอ้โหโอกาสยิงแต่ละเกมของเราเยอะจริงๆนะฮะสิบกว่าครั้ง ยี่สิบ กว่าครั้งเกมกับพาเลสก็ ยี่สิบสาม ครั้งครับเข้ากรอบ หก ครับส่วนพาเลสก็โอกาสยิงเยอะครับ สิบเก้า ครั้งเข้ากรอบ เก้า นะครับเราก็ได้นิกโป๊ปช่วยไว้หลายครั้งเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเราเหนือกว่าเล็กน้อย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พาเลส สี่สิบแปด ครับการจ่ายบอลครับของเราแม่นยำ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พาเลส เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ลูกเตะมุมเนี่ยแหละครับที่เป็นประเด็นและผมอยากจะชวนคุยนะครับเรามีโอกาสเตะมุมถึง สิบสาม ครั้งพาเลสมี ห้า ครั้งครับแต่ว่าใน สิบสาม ครั้งที่เราได้เตะมุมเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะฮะว่าเรา ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทั้งทั้งที่เรามีผู้เล่นสูงใหญ่เต็มทีมเลยนะครับแต่ว่าการกดดันกองหลังหรือว่าแนวรับของพาเลซเวลามีลูกเตะมุมเนี่ยมันยังทำได้ไม่ดีพอนะครับถามว่ากดดันได้ไหมกดดันได้ครับมีลุ้นไหมมีลุ้นครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นประตูเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมว่าเอ็ดดี้ฮาวต้องไปปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับเราสามารถนำตรงนี้มาเป็นข้อได้เปรียบของทีมเราได้นะครับในเมื่อเรามีผู้เล่นสูงใหญ่อยู่หลายคนบอตแมนแชร์นะหรือว่าโจลินตันคริสวูดที่เปลี่ยนลงไปในช่วงท้ายลองสตาฟคือผู้เล่นสูงใหญ่หลายๆคนเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเขาในตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าเสียดายอ่ะอีซักก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าใช่ไหมครับตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราได้เตะมุมถึงสิบสามครั้งอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันว่าในเกมนั้นเนี่ยสร้างความกดดันให้กับแนวรับของพาเลสได้กี่ครั้งส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือโอกาสเยอะครับแต่ว่าติดเซฟของเกวต้าผู้รักษาประตูของพาเลสไปหมดนะฮะโดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวของอีซักที่ดักได้จากกองหลังพาเลสสวยมากนะครับจังหวะนั้นคืออ่านเกมดีมากนะครับแล้วก็ยื่นขาไปดักได้แล้วก็เลี้ยงหลุดเดี่ยวเข้าไปผมคิดในใจตอนนั้นใส่สกอร์แน่ๆ หนึ่งศูนย์ เพราะว่าภาพที่ยิงลิเวอร์พูลยังติดตาอยู่เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้อีซักเลือกที่จะชิปข้ามตัวเกวต้านะครับแต่ว่ามันไม่ข้ามครับเกวต้าดักได้ก็เลยชวดได้ประตูไปอย่างน่าเสียดายนะครับส่วนครึ่งหลังประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนั่นก็คือจังหวะที่เรายิงเข้าไปแล้วนะครับเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของพาเลสแต่ว่าผู้ตัดสินยึดคืนจาก VAR ครับจังหวะที่ดู VAR เนี่ยผมก็งงนะว่าผู้ตัดสินใช้มาตรฐานไหนในการยึดคืนนะครับทั้งทั้งที่ดูจากจังหวะนั้นแล้วเนี่ยวิลล็อกโดนผลักมาอีกทีคือจะบอกว่าวิลล็อกไปฟาวผู้รักษาประตูของพาเลสก็จะพูดอย่างนั้นได้เหรอฮะในเมื่อวิลล็อกโดนผลักมาอีกทีนึงอ่ะถ้าสมมุติคุณจะเป่าว่าฟาวคุณต้องเป่าฟาวแล้วให้จุดโทษนิวคาสเซิลหรือเปล่าอันนี้ความเห็นผมนะฮะคือถ้าคุณจะเป่าฟาวแล้วลูกนั้นไม่ให้ประตูกับนิวคาสเซิลเนี่ยคุณต้องเป่าเป็นจุดโทษให้นิวคาสเซิลหรือเปล่าเนื่องจากว่าวิลล็อกโดนผลักมาอีกทีแล้ววิลล็อกถึงไปกระแทกจนเป็นฟาวคือมันฟาวสองสองฟาวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันควรจะเป่าฟาวแรกก่อนถูกหรือเปล่าครับในเมื่อเหตุการณ์มันต่อเนื่องกันและเราควรจะได้จุดโทษเป็นอย่างน้อยนะฮะเป็นอย่างน้อยปรากฏไม่ได้ครับจบเกมก็เลย ศูนย์ศูนย์ ไปครับแล้วก็มีลูกวูบวาบของเอเลียต แอนเดอร์สันที่เปลี่ยนลงมาแล้วก็ทำได้ดีนะครับในตำแหน่งปีกนะครับส่วนจาคอบเมอร์ฟี่จริงๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสนะครับหลายๆครั้งในช่วงที่เขาเปลี่ยนลงมาก็ทำได้โอเคแต่ว่ามาตรฐานโดยรวมก็ยังยกระดับทีมไม่ได้นะครับการขาดตัวหลักอย่างบรูโน่วิลสันแม็กซิแมงมีผลกับแนวรุกของเรามากๆนี่ขนาดขาดตัวหลักสามคนนี้ไปนะเรายังสร้างสรรค์โอกาสได้ยี่สิบกว่าครั้งนะครับลองคิดดูว่าถ้าเกมกับพาเลสเนี่ยเรามีบรูโน่มีวิลสันมีแม็กซิแมงมันจะมันขนาดไหนเนี่ยแล้วโอกาสที่ได้ประตูเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะครับการขาดสามคนนี้มีผลมากๆและ squad depth ของเราเนี่ยดูเหมือนว่าน่าเป็นห่วงกับการยืนระยะในระยะยาวนะครับนี่เพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่นัดในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่ว่าสังเกตเห็นว่ามีผู้เล่นบางคนมีอาการล้า มากๆนะครับจากการลงเล่นถี่มากติดติดกันหลายๆนัดนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมการเตะ สามสี่ วันเตะที สามสี่ วันเตะทีอีกเพียบเลยรออยู่เพราะว่าฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์เนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นพรีเมียร์ลีกก็ต้องหยุดลีกแล้วก็ไปเตะบอลโลกกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าห่วงครับน่าห่วงตรงที่ว่าพอเหลือไปดูมานั่งสำรองปุ๊บมันไม่มีคนที่จะเปลี่ยนลงไปได้ครับกลายเป็นว่าเอ็ดดี้ฮาวเปลี่ยนไม่ครบโควต้าห้าคนอีกแล้วกลายเป็นว่าที่เปลี่ยนลงไปก็หน้าเดิมๆครับเราพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าเอ็ดดี้ฮาวจะเลือกใครครับมันก็มีแค่นี้ครับเอเลียต แอนเดอร์สันคริสวูดจาคอบเมอร์ฟี่จบ แล้วก็ใช้โควต้าอยู่เท่านี้ใช่ไหมฮะหรือถ้าเป็นเกมก่อนๆก็จะเป็นไบรอันเฟรเซอร์จาคอบเมอร์ฟี่หรือเอเลียต แอนเดอร์สันแล้วก็คริสวูดมันก็มีอยู่เท่านี้จบเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวที่จะลงไปเปลี่ยนเกมได้เลยโดยเฉพาะในแนวรุกมันเหลือเท่านี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าห่วงว่าในอนาคตในระยะยาวที่ต้องสู้กันสามสิบแปดนัดในบอลลีกเนี่ยเราจะยืนระยะไหวไหมถ้าเกิดว่าเรายังต้องเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแบบนี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะมองโลกในแง่ดีก็ได้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราโอเคอยู่ก็คือว่าแม้ว่าเราจะไม่มีตัวหลักเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่รูปแบบของเกมหรือว่าทรงบอลยังดีอยู่นะครับแม้ว่าผู้เล่นหลายๆคนจะล้ามากๆโจลินตันนี่แบกจนตัวเองล้าไม่รู้จะล้ายังไงแล้วนะผมเดานะดูจากภาษากายนะฮะคือมันก็ยังไปไหวอยู่ หมายไปไหวในที่นี้หมายถึงว่าในเกมที่ผ่านมามันก็ยังไปไหวอยู่แต่ไม่รู้มันจะไปไหวขนาดไหนนะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้รูปแบบการเล่นทรงบอลสไตล์ต่างๆเอ็ดดี้ฮาววางไว้แทบจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือที่ว่าจะหยิบจับใครลงไปใส่แล้วจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนทั้งในแง่ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง match fitness สภาพการบาดเจ็บต่างๆนานาครับคุณผู้ชมครับมันมีผลหมดเลยนะตรงนี้น่าสนใจคงต้องดูกันไปแบบแมตช์ต่อแมตช์นัดต่อนัดนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับณตอนนี้ครับเราผ่านมาแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งก็ดูแล้วยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับหนักไปทางเสมอแต่ว่าก็เสมอซิตี้มาได้นะครับก็อาจจะเสียหายหน่อยก็คือที่เสมอพาเลสแต่ว่า มันเป็นเกมในบ้านที่ควรจะชนะทีมระดับเดียวกันแต่ต้องยอมรับว่าพาเลสปีนี้มาดีมาแรงนะครับแล้วเราเองก็ขาดตัวหลักไปเยอะด้วยนะครับก็ขอให้ตัวหลักรีบกลับมาทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนก็กลางๆนะครับไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับณตอนนี้นะครับเกมต่อไปของ นิวคาสเซิล เนี่ยจะเจอกับเวสต์แฮมนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับเวลาสองทุ่มโดยที่เราจะเป็นฝ่ายไปเยือนเวสต์แฮมนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจครับเดวิดมอยส์เพิ่งจะพาเวสต์แฮมเนี่ยสู้กับเชลซีมาได้อย่างสนุกชนิดที่น่าจะได้หนึ่งหรือสามคะแนนเลยด้วยซ้ำนะครับและเราจะได้เห็นมิดฟิลด์ในตำนานครับในตำนานก็อันนี้แซวเล่นนะฮะก็คือลูคัสปาเกต้าครับที่มีข่าวกับเราตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้วปรากฏไม่ได้ย้ายมาเราครับย้ายไปเวสต์แฮมนะฮะก็จะได้เห็นปาเกต้าลงดวล ในสนามกับเพื่อนอย่างโจลินตันไม่รู้บรูโน่จะกลับมาทันหรือเปล่านะครับแต่ก็หวังว่าจะกลับมาทันสำหรับทีมเรานะครับทีนี้ไอ้จังหวะ วี อาร์ ที่เป็นปัญหาที่เราไม่ได้ประตูรวมไปถึงเกมของเวสต์แฮมที่เจอกับเชลซีเนี่ยล่าสุดครับทางพรีเมียร์ลีกแล้วก็หน่วยงานผู้ตัดสินนะครับเตรียมที่จะมารีวิวเคสสองเคสนี้อย่างเร่งด่วนกับการตัดสินของ วี อาร์ ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีปัญหาไม่ได้อยู่ที่ วี อาร์ ปัญหาอยู่ที่กรรมการที่อยู่ในห้อง วี อาร์ กับกรรมการที่อยู่กลางสนามคุณมีกันตั้งกี่คนคุณมีกันตั้งกี่ตาคุณปรึกษากันผ่านหูฟังเนี่ยผ่านเอียร์เนี่ยแล้วคำตัดสินมันออกมาแบบนั้นนั่นหลายหัวแล้วนะฮะ ปกติแล้วในอดีตเนี่ยเกมฟุตบอลตัดสินโดยกรรมการกลางสนามหนึ่งคนแล้วก็ไลน์แมนสองข้างถูกไหมฮะ นี่คุณมีตั้งกี่หัวแต่กลายเป็นว่าคุณมีเทคโนโลยีมาช่วยคุณมีคนมากขึ้น แต่คำตัดสินดันมีปัญหาโอ้โหแบบนี้ มันต้องพิจารณากันใหม่แล้วนะครับว่ามาตรฐานอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ ลูกฟาวล์ของมาร์ตินโอเดกาดที่เกิดขึ้นในเกมแมนยูกับอาร์เซนอลแล้วทำให้อาร์เซนอลไม่ได้ประตูขึ้นนำเนี่ยถามว่าฟาวล์ไหมลูกนั้น ผมว่าหลายคนมองว่าฟาวล์ถูกไหมฮะแต่มันดันมีเคสลักษณะเดียวกันที่คล้ายๆกันแบบนี้ในเกมอื่นที่มันดันไม่ฟาวล์ไงครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวทำไมคู่นั้นผู้ตัดสินเกมนั้นถึงบอกว่าแบบนี้ไม่ฟาวล์แต่ในเกมนี้ดันฟาวล์ เนี่ย มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนกันแน่ตรงนี้แหละครับที่คนถามหาแล้วอย่าลืมนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือลีกชื่อดังระดับโลกถือว่าเป็นที่หนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับคุณลงทุนไปมากมายมหาศาลทั้งตัวลีกเองทั้งทีมแต่ละทีมที่ลงทุนกันไปแบบเยอะแยะมากมายคุณจะมาแป้วเพราะผู้ตัดสิน เพราะกรรมการอย่างนี้แหละฮะ เนี่ยฮะจังหวะ วี อาร์ เนี่ยคุณมีตั้งหลายคนดูคุณบอกมาได้ยังไงว่าเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซจังหวะนั้นไม่ได้จุดโทษไม่ได้ประตูเพราะโจวิลล็อกเป็นคนไปฟาวล์ครับคนดูทางบ้านผมเชื่อว่าเกินครึ่งยังไงคิดว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นผลประโยชน์ทางบวกกับนิวคาสเซิลไม่ทางใดทางหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าผู้ตัดสิน กลับเห็นอีกแบบหนึ่ง แล้วถามว่าเมื่อคุณมารีวิวมาพูดคุยกันมาประชุมกันมาพิจารณากันแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนคำตัดสินได้ไหมฮะ มันก็คงไม่ได้และอย่างไรต่อไปดีฝากเอาไว้ให้คิดหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความเห็นแลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube สาลิกามาคุย Magpie Talk ครับ อี พี หน้าคงได้มาคุยกันนะครับถึงเกมต่อไปที่เราเจอกับ West Ham รวมไปถึงอัปเดตเรื่องของตัวผู้เล่นของเราด้วยนะฮะว่าฟิตพร้อมสมบูรณ์แค่ไหนนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ